เรามาดูเฉลยกันต่อนะคะ ข้อที่สอง กรวยอันหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ โจทย์บอกเส้นผ่านศูนย์กลางมานะคะ ยาวเท่ากับ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นหา R เลย R เท่ากับ สิบ มีความสูงเอียง L เท่ากับ สิบห้า นะคะ โจทย์ให้หาพื้นที่ผิวข้าง เพราะฉะนั้นโจทย์ให้หาพื้นที่ผิวข้างปุ๊บ เราก็จะใช้สูตรพื้นที่ผิวข้างทันทีนะคะ พื้นที่ผิวข้างสูตรว่าพื้นที่ผิวข้างนะคะ เท่ากับ พาย r L นะคะ พื้นที่ผิวข้างเท่ากับ พาย r L อ่ะ เราก็ได้เป็น พายคือโจทย์ให้มานะคะ โจทย์ให้มาคือ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ R คือ สิบ L คือ สิบห้า นะคะ ครูก็จับคูณกันนะคะ นะคะ ได้เป็นนะคะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบ คูณ สิบห้า นะคะ ได้เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร โอเคไหมคะ ข้อที่หนึ่ง อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง กรวยกระดาษอันหนึ่งสูงเอียงนะคะ ให้สูงเอียงมา ให้ L มาเท่ากับ สิบสาม นะคะ ให้ H มาเท่ากับ สิบสอง โจทย์หามหาพื้นที่ผิวนะคะ พื้นที่ผิว เราขึ้นสูตรก่อนพื้นที่ผิว เช็คสูตรก่อนนะคะ อ่ะ พื้นที่ผิวเท่ากับ พาย r วงเล็บ r บวก L ถูกไหม แต่โจทย์ไม่มี r นะคะ ที่เขากำหนดมาให้ไม่มี r นะคะ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง อ่ะ ดูนะคะ โจทย์ให้ L มา L อยู่ตรงนี้นะคะ L โจทย์ให้ L มา L คือ สิบสาม นะคะ โจทย์ให้อะไรมาอีก โจทย์ให้ H มา ตรงนี้คือ H นะคะ H คือ สิบสอง นะคะ H คือ สิบสอง นะคะ แต่โจทย์ไม่ได้ให้ R นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาหา R R อยู่นี่นะคะ นะคะ R เรามาหา R นะคะ เราต้องหา R ก่อน อ่ะ ครูก็หา R ครูก็เข้าเลย R นะคะ ครูหา R นะคะ ครูหา R ตรงนี้ R ครูได้เป็น R กำลังสองเท่ากับ สิบสามกำลังสอง ลบ สิบสองกำลังสอง ทันไหมคะ อ่ะ ครูเท่ากับลงมา นะคะ สิบสาม สิบสาม ได้เป็น เท่าไหร่คะ สิบสาม คูณ สิบสาม นะคะ ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ นะคะ ก็ได้เป็น ยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้น r ของเราเท่ากับ ห้า นะคะ อ่ะ ได้ r แล้วนะ เมื่อได้ r แล้วก็แทนค่าได้แหละ หาครูแทนเข้าไปหาพื้นที่ผิวทันที พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ r คือ ห้า คูณกับวงเล็บ ห้า บวก l คือ สิบสาม นะคะ l คือ สิบสาม อ่ะ เราต่อนะคะ ครูก็บวกกัน นะคะ ครูบวกกัน อ่ะ ครูบวกนะคะ บวก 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 กรวยกระดาษอันหนึ่งมีความสูงเอียงเท่านี้สูง นะคะ บวกกัน ตรงนี้บวกกันได้ สิบแปด นะคะ ตรงนี้บวกกันได้ สิบแปด ได้ สิบแปด นะคะ อ่ะ ครูจับคูณกัน เท่ากับ นะคะ ก็ได้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้า คูณกับ สิบแปด นะคะ คำตอบเป็น สองร้อยแปดสิบสองจุดหก นะคะ หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตรนะคะ ตารางเซนติเมตร อ่ะ ข้อต่อไป นะคะ ข้อต่อไปข้อที่สาม นะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สาม โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ความยาวรอบฐานนะคะ อ๋อ ถามหาพื้นที่ผิวเหมือนเดิมนะคะ โจทย์ให้ความยาวรอบฐาน คุณไม่วาดรูปแล้วนะ อ่ะ ต่อไป โจทย์ให้ความยาวรอบฐาน อ่ะ ความยาวรอบฐาน เราก็ขึ้นสู่ความยาวรอบฐานก่อนเลย นะคะ ให้ความยาวรอบฐาน ตรงนี้ให้ความยาวรอบฐาน ครูขึ้นความยาวรอบฐานนะคะ อ่ะ ความยาวรอบฐานสุดว่า ความยาว รอบฐาน เท่ากับ นะคะ สอง พาย r นะคะ เราให้มา เขาให้มา สี่สิบสามจุดเก้าหก เท่ากับ สอง พาย คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ คูณ r นะคะ ได้ปุ๊บ นักเรียนเอาตัวเนี้ย นะคะ ย้ายไปหาร นะคะ ย้ายไปหาร นะคะ ครูก็ได้เป็น สี่สามจุดเก้าหก นะคะ หารด้วย สองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ หรือนักเรียนก็จะหารไปเลยก็ได้นะคะ นะคะ หรือนักเรียนคูณก่อนก็ได้เป็นอะไรนะ หกจุด หกจุดสองแปด ก็ได้นะคะ คูณแล้วก็ไปหารได้หมดนะคะ สี่สิบสามจุดเก้าหก หาร สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ หารตัวแรก ครูตัดตัวแรก ครูได้ ตัวนี้ครูได้ สิบสี่ สิบสี่ ปุ๊บ ครูก็ตัดต่อเอาสองตัด ครูได้เจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้น R ของครู เดี๋ยวก่อนนะ เท่ากับ R เพราะฉะนั้น R ของครูเท่ากับ เจ็ด นะคะ ได้ R แล้ว เมื่อได้ R แล้วปุ๊บนะคะ เมื่อเราได้ R แล้วปุ๊บ โจทย์ถามหาพื้นที่ถูกไหมคะ พื้นที่ผิว ครูก็หาพื้นที่ผิวต่อเลยนะคะ พื้นที่ผิวต่อเลย หาพื้น พื้นที่ผิวนะคะ พื้นที่ผิว อ่ะ พื้นที่ผิวเท่ากับ พาย R วงเล็บ R บวก L เห็นไหม สูตรเดิมๆนะคะ นักเรียน นะคะ นะคะ อันนี้คือครูเปลี่ยนแล้วนะ ครูไม่ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ที่เขากำหนดให้นะคะ ครูใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เพราะมันตัดได้นะคะ นักเรียนถ้ามันตัดได้ นักเรียนเปลี่ยนไปเลยนะคะ คูณนะคะ เจ็ด บวก L L ให้มานี่ L ให้มาเท่ากับ สิบสอง นะ เพราะฉะนั้นครูบวก สิบสอง เข้าไป L เขาให้มาเนาะ L ให้มา สิบสอง นะ อ่ะ สิบสอง นะคะ สิบสอง นะคะ ต่อเลยนะ ครูก็ได้เป็น ครูตัด ตัดตัวนี้ เจ็ดคูณ แต่ตัวนี้ครูบวกนะคะ ครูได้ สิบเก้า เพราะฉะนั้นครูก็เอา สิบเก้า นะคะ สิบเก้า สิบเก้า คูณกับ ยี่สิบสอง ครูได้เป็นนะคะ ครูได้นะคะ เท่ากับลงมา ครูได้เป็น สี่ร้อยสิบแปด หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร โอเคไหมนะคะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป ข้อที่สี่ อ่ะ ข้อที่สี่ให้อะไรมา ข้อที่สี่โจทย์ให้พื้นที่ผิว ให้พื้นที่ผิวนะ พื้นที่ผิว ให้ ให้พื้นที่ผิวนะคะ แล้วก็ให้ R มา R เท่ากับแปด หา L หา L นะคะ ให้พื้นที่ผิวมา R มาเท่ากับแปด หา L อ่ะ ครูแทนค่า นะคะ แทนค่านะคะ หาสูงเอียง นะคะครูแทนค่านะคะ อ่ะปริอ่าพื้นที่ผิว พื้นที่ผิว พื้นที่ผิว เท่ากับ พาย r วงเล็บ r บวก l นักเรียนนะคะดูนะครูจะนักเรียนคะถ้าเป็นเป็นสูตรเนี้ยเดี๋ยว l เขาไม่ได้มานะคะมันบวกตรงนี้อีกมันจะติดมันจะติด ตัวนี้มันจะติดนะครูเปลี่ยนใหม่ครูใช้สูตร สูตรที่มันแยกออกนะคะครูสูตรที่มันแยกออก อ่าครูสูตรที่มันแยกออกจำสูตรที่มันแยกออกได้ไหมคะสูตรที่มันแยกออกที่มันบอกว่าพื้นที่ผิวเท่ากับ พาย r กำลังสองบวก พาย r l ใช้ตรงนี้นะแยกออกมา มันจะได้ไม่ติด นะคะจริงๆแล้วเราใช้สองอันได้นะคะเดี๋ยวครูทำคู่กันก็ได้ อ่าแบบใดแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะแบบใดแบบหนึ่งแต่ครูบอกว่า ถ้าเป็นครูครูจะใช้ใช้อันนี้ ใช้แบบแยกนะคะแต่ครูทำให้ดูคู่กันเลยก็ได้ค่ะ นักเรียนใช้สูตรเดิมก็ได้ค่ะอันนี้สูตรเดิมนะ ที่สูตรไม่แยก พาย r วงเล็บ r บวก l ได้หมดนะคะได้สองแบบเลยนะคะ ครูครูครูกลัวนักเรียนงงนะคะอ่ะดูนะครูแทนคู่กันนะ อ่ะครูแทนพื้นที่ผิวก่อนพื้นที่ผิวตรงนี้ใช้สูตรนี้ใช้อันไหนก็ได้นะคะใช้หรือ หรือแบบไหนก็ได้นะคะ อ่ะนี่ห้าเจ็ดเจ็ดจุดเจ็ดหก อ่ะแทนตรงนี้นะคะ พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะอ่ะ เอาแบบแยกก่อนนะ สาม จุดหนึ่งสี่ พอไหมเนี่ย นะคะคูณ r คูณ คูณ r กำลังสองนะคะ r คือ แปดกำลังสองบวกกับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณแปดคูณ l ดูนะ ใช้แบบไหนก็ได้นะคะอาทีละอย่างนะแล้วแต่นักเรียนถนัดนะคะอ่ะ ตรงนี้ครูคูณกัน นะคะตรงนี้ครูคูณกัน ได้ สองร้อย จุดเก้าหก เดี๋ยวครูเช็คอีกทีนะคะ นะคะ นะคะได้ สองร้อยจุดเก้าหก โอเคนะคะได้ สองร้อยจุดเก้าหก นะคะตรงนี้ครูก็จะได้เป็น ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง L ตรงนี้นะ เสร็จแล้วค่ะครูเอาตัวนี้ค่ะ ย้ายมาข้างนี้นะคะย้ายมาข้างนี้ ย้ายมาทำไมย้ายมาลบนะคะมาลบนะคะครูลบเลยนะ อ่ะครูย้ายมาลบปุ๊บครูมาลบกับห้า ครูมาลบกับตัวนี้เลยนะคะห้าตัวนี้ ห้าเจ็ดเจ็ด เขียนไหมอ่ะต้องเขียนก่อนไหม ลบเลยนะอ่ะครูย้ายมาเอานี้มาลบนะคะ ห้าเจ็ดเจ็ด จุดเจ็ดหกลบสองร้อยตัวนี้ลบตัวนี้นะคะครูลบเลยนะ ครูไม่เขียนนะอ่ะครูลบปุ๊บ ครูได้เป็น สามร้อย ลบก่อนนะครูลบปุ๊บก็ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก จุดแปด ตรงนี้ครูก็จะเหลือเป็น ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง L ทันไหมคะ เสร็จแล้วย้ายต่อ ย้ายตัวนี้มา มาหารตัวนี้นะคะ ย้ายมาหาร ครูหารเลยนะ นะคะ ครูหารเลยนะ อ่ะ ครูย้ายมาหาร ครูกดเครื่องคิดเลข ครูหารปุ๊บ ครูได้เป็น สิบห้า ทันไหมคะ เพราะฉะนั้น สูงเอียงของครู เขาถามสูงเอียงเฉยๆนะคะ สูงเอียงของครูนะคะ ยาว สิบห้า นิ้วนะคะ สิบห้า นิ้ว อ่ะ เพราะฉะนั้นดูสีเขียว ตรงสีเขียวนะคะ อ่ะ ครูก็แทนเหมือนเดิม จะให้ดูนะคะ คำตอบเดียวกันนะคะ แทนแบบไหนก็ได้ อ่ะ ตรงนี้เป็น ห้าเจ็ดเจ็ดจุดเจ็ดหก ครูแทนเหมือนเดิม พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ R คือ แปด ทันไหมคะ แล้วครูก็คูณกับวงเล็บ แปด บวก L อย่างนี้นะ เสร็จแล้วครูจับตัวนี้คูณกัน ตัวนี้คูณกันนะคะ ครูย้ายเลยก็ได้ค่ะ ครูไม่จับก็ได้ อ่ะ ครูเอาตัวนี้ ย้ายมาข้างนี้ อ่ะ ย้ายมาทำไม มันคูณอยู่ก็ย้ายมาหาร ครูก็ได้เป็น ห้าเจ็ดเจ็ดจุดเจ็ดหก นะคะ หารกับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ แปด ตรงนี้ครูก็จะเหลือ แปด บวก L ทันไหมคะ อ่ะ ครูก็เอา นะคะ ครูก็เอา ห้าเจ็ดเจ็ดจุดเจ็ดหก นะคะ หาร สามจุดหนึ่งสี่ ก่อนนะคะ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ ครูตัดตัวแรกก่อน ครูตัดตัวนี้ก่อน รอบแรก ครูได้ หนึ่งแปดสี่ นะคะ แล้วครูก็ตัดต่อ ครูก็เอา แปด มาตัดอีกทีหนึ่งนะคะ ครูเอาแปดมาตัดอีกทีหนึ่งนะคะ เอาเส้น เอาสีอะไรดี สีน้ำเงินเนาะ เอาแปดมาตัดอีกที เอาสีน้ำเงินไปเป็นสีแดงนะคะ เอาแปดมาตัดอีกทีหนึ่ง ครูก็เหลือ ยี่สิบสาม ทันไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ริมนี้ครูเหลือ ยี่สิบสาม เท่ากับ แปด บวก L นะคะ ครูย้ายมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ย้ายแปดมาริมนี้ ย้ายมาทำไม ย้ายมาลบ ก็กลายเป็น ยี่สิบสาม ลบ แปด เท่ากับ สิบห้า เห็นไหมคะ คำตอบเดียวกัน เออ อันไหนง่ายกว่า นักเรียน แล้วแต่นักเรียนนะคะ อันไหนก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าครูทำครูจะทำสีเขียว แต่ที่ครูอธิบายครูแยก ครูกลัวนักเรียนงง ก็เลยแยกไปเลยนะคะ แยกได้เลยนะคะ ใช้อันไหนก็ได้ค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ข้อสี่ เอาต่อไปข้อที่ห้า นะคะ ข้อที่ห้าอ่ะ โจทย์ให้อะไรมาข้อที่ห้า โจทย์ให้พื้นที่ผิวมาอีกแล้ว เห็นไหมคะ เริ่มยาก ยากตรงที่ให้พื้นที่ผิวมานะคะ ข้อสอบออกแบบนี้แหละค่ะ นะคะ อ่ะ โจทย์ให้พื้นที่ผิวมานะคะ โจทย์ให้พื้นที่ผิวมาแล้วก็ให้เส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางบอกอะไร เส้นผ่านศูนย์กลางบอกว่า R คือเท่าไหร่ อันนี้ R คือหกนะคะ หา H หาสูง หาความสูงก็คือหา H ดูนะคะ หา H อ่ะ ครูต่อเลย ตอนนี้หา H นะ อ่ะ ครูขึ้นเลย หา H วาดรูปไหม จะวาดไหม ไม่ต้องก็ได้เนาะ อ่ะ พื้นที่ผิว นะคะ อ่ะ พื้นที่ผิวให้พื้นที่ผิวมา พื้นที่ผิว นะคะ เดี๋ยวกันนะ พื้นที่ผิวเท่ากับ พาย r วงเล็บ r บวก l นะคะ เดี๋ยวครูแทนค่าดูก่อนว่าขาดอะไรนะคะ พื้นที่ผิวได้เป็น สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดหก จดให้มา พายใช้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ แทนเข้าไปนะคะ r คือ หก แทนเข้าไป โอเค แทนไหมเหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ก็เป็น หก บวก l โอเคนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วย้ายข้าง นักเรียนคะ เราต้องหา L ก่อนถึงจะหาสูงนะคะ อันนี้ยังไม่ได้สูงนะ อ่ะ ครูก็เอาตัวนี้ ย้ายไปหานี้ ครูก็ได้เป็น สองหกสามจุดเจ็ดหก หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ คูณหก นะคะ หารเลย ตรงนี้ก็ได้เหลือ หก บวก L นะคะ ครูหาร ครูหารนะคะ ครูหารปุ๊บ ครูตัด นะคะ ครูตัดตัวแรก ตัดไปหมดเลยได้ไหม หารทีเดียวเลยนะคะ หรือตัดไปเลย สองหกสามจุดเจ็ดหก หาร สามจุดหนึ่งสี่ ตัดตัวแรกได้ อ่ะ ตัดตัวแรกก็ได้ค่ะ ได้ แปดสิบสี่ นะคะ เอา หก ตัดอีกทีนึงนะคะ ตัด หก อีกทีนึง ได้ สิบสี่ นะคะ ได้ สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็เหลือ สิบสี่ ฝั่งนี้เหลือ สิบสี่ ฝั่งนี้เหลือ หก บวก L ถูกไหมคะ ครูย้าย หก มานะคะ ย้ายมาลบ ครูลบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูได้ L เป็น แปด แต่โจทย์ไม่ได้หา L นะคะ นักเรียน โจทย์หาสูงนะคะ โจทย์หาสูง ความสูง หา H นะคะ โจทย์หา H นะคะ อ่ะ เรามาดูรูปนะคะ เรามาดูรูปวาดรูป อ่ะ นี่นะคะ เราได้อะไรมาวาดสามเหลี่ยมพีทาโกรัสนะคะ L อยู่ไหน L อยู่นี่นะคะ L อยู่นี่ L คือแปดนะคะ ตรงนี้สูงอยู่นี่นะคะ กรวยนะ ตรงนี้คือรัศมี ตรงนี้คือ R R คือหก เพราะฉะนั้นโจทย์ให้เราหา H ครูขึ้นเลย H กำลังสองเท่ากับ แปดกำลังสองลบหกกำลังสองนี่นะคะ เราหา H อีกทีหนึ่ง หาอีกรอบหนึ่ง อ่ะครูหา นะคะครูคำคอนแทนค่า แปด แปด หกสิบสี่นะคะ ลบกับ หก หก สามสิบหก นะคะ ลบกันได้ ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดนะคะ อ่ะ ยี่สิบแปดครูมาหารสั้นดูนะคะ ยี่สิบแปด เอาสองหารได้สิบสี่ เอาสองหารได้เจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้น มันคือสองรูทเจ็ดนะคะ อ่ะ h เดียว h เดียวนะคะ เพราะฉะนั้น h เดียวก็เท่ากับ รูทยี่สิบแปดนะคะ รูทยี่สิบแปดถอนรูทออกมา ก็ได้เป็นสองรูทเจ็ดนะคะ ถ้านักเรียนกดเครื่องคิดเลขก็ประมาณ ห้าจุดสองเก้า นะคะ นิ้วนะคะ นิ้ว จบนะคะ นี่เราหา L เอ้ย เราหา h นะคะ นี่หา h นะคะ อ่ะ ข้อที่ อ่ะ นะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ